เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Grand Theft Auto San Andreas ครับหรือเกม GTA San นั่นเองนะครับรอบนี้กลับมาแล้วนะครับอยู่กับพี่ CJ นะฮะโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าพี่แกรักบ้านเกิดเมืองนอนเป็นพิเศษนะฮะรู้ว่าตัวเองอยู่ Grove Street Grove Street สีประจำแก๊งคือสีเขียวใช่ไหมพี่แกก็เลยแต่งธีมแก๊งเลยฮะใส่เขียวแม่งตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิหัวมีหน้ากากอยู่นะฮะใส่เป็นหน้ากากฮอกกี้ป้องกันโควิด -19 ด้วยนะครับโอ้โหพี่แกนี่มันทันสมัยจริงๆนะเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าในตัวเกมนี่มันอยู่ในปี 90 หรือว่าอะไรไม่ใช่เหรอวะพี่แกวาร์ปมาปี 2021 เลยพี่แกรู้อนาคตดีเหมือนกันนะในวันนี้นะครับผมก็แอดเนี่ยนะครับจะพามาสำรวจ The New Grove Street เวอร์ชันใหม่นะครับเป็น Grove Street แบบ modern นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆก็คือเป็น Grove Street เวอร์ชันหรูหราอลังการอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างใหม่ทำอะไรให้มันดูดีขึ้นนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอดจะพาไปรีวิวกันนะครับว่าใน Grove Street ที่เป็นเวอร์ชัน modern เนี่ยมันจะมีอะไรสวยๆงามๆให้เราตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับผมโอ้โหรู้สึกว่ามันเริ่มตั้งแต่ในบริเวณ Grove Street จริงๆนะฮะสังเกตที่พื้นหญ้าฮะเขียวมากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงที่บ้าน CJ ดีกว่านะฮะจุด signature ของ mod ตัวนี้นะครับไปดูกันว่ามันมีอะไรแตกต่างแปลกตาบ้างนะครับโอ้โหดูให้สวยๆงามๆเลยนะครับผมและแอดเนี่ยสังเกตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะว่า FC ในช่องของเราเนี่ยจะชื่นชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง Grove Street เป็นพิเศษนะฮะรู้สึกว่าคลิปที่ทำเกี่ยวกับ Grove Street เนี่ยจะได้ยอดวิวเยอะมากเป็นพิเศษนะฮะแตกต่างจากคลิปอื่นๆในช่องอย่างสิ้นเชิงนะครับ โอ้มาแล้วครับผม นี่ Grove Street โอ้โหดูรอบๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามมากอะไรวะเนี่ย สุดยอดครับ Grove Street เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอ้โหบ้านไรเดอร์ สวยเลยฮะบ้าน CJ โอ้โหนี่ฮะดูรอบๆนี่บ้านสวีทโอ้โหบ้านสวีทนี่หรูนะเนี่ยมีเครื่องบินไฮด้าอยู่บนบ้านด้วย โอเคฮะ เดี๋ยววนดูรอบๆนะครับเสพบรรยากาศนี่ครับคือบริเวณรอบๆนะครับผม Grove Street แบบ New Modern นะฮะเฮ้ยไอ้ข้างหลังอะไรอะ ไหนๆเห็นไหมอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรอ๋อตู้ arcade ตู้เกมเหรอ ทำไมถึงมีตู้เกมตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วใครจะมาเล่นน่ะมันตั้งอยู่ในต้นไม้อะไรเนี่ยใครจะไปมองเห็น โอ้โหเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างใน The New Grove Street Modern นะครับไปดูกันเลยนะครับผมสังเกตได้เลยว่าตรงพื้นนะครับตรงนี้มันจะปูอิฐไว้นะครับอิฐแดงเป็นช่องๆสวยงามมากนะครับปกติไม่มีแบบนี้นะในตัวเกมต้นฉบับนะครับแล้วก็หญ้าในเกมนะครับเขียวสดงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้โหถ้าเกิดแบบในความคิดนะถ้าเกิดว่ามีการรีเมคเกม GTA SAN จริงๆเนี่ยอยากให้รีเมคพื้นหญ้าด้วยนะให้มันเป็นสีเขียวสดๆแบบนี้เลย จะได้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันก็สวยขึ้นจริงๆนะฮะทำหญ้าให้เป็นสีเขียวให้หมดแล้วก็ทางพื้นตรงนี้ปูอิฐแดงแบบนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันจะไม่สวยนะครับมันสวยมากจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้โหแล้วตรงนี้ก็มีรถถังลีโน่นะฮะพี่ CJ แกผ่านอะไรมาเยอะฮะมีรถถังเป็นของตัวเอง เออดีเว้ยชีวิตกูยังไม่มีรถถังจริงๆเลยพี่ CJ แกมีนำไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับหน้าบ้านไรเดอร์ มีอะไรขายเนี่ยไหนดูซิอ๋อขอกินซะหน่อยอะไรวะเนี่ย วิปปี้ตัวตลก มาสิเด็กๆอ๋อเป็นไอติมแน่เลยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นไอติมนะครับน่าจะเป็นไอติม ถ้าบอกให้เด็กๆมานะฮะเป็นแคปชั่นเชิญชวนให้เด็กๆเนี่ยได้มาลองกินไอติมนะฮะ แต่แอดว่ามันดูหลอนๆไงไม่รู้ว่าเอาตัวตลกมาขึ้นเป็นไอติมนะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับมีโต๊ะนะครับให้สำหรับทานอาหารด้วยเผื่อแบบว่าใครที่ยังไม่อยากกลับบ้านสามารถนั่งกินที่ร้านได้นะครับโอ้โหมีลูกค้าเข้าอย่างเนืองแน่นอ๋อตรงนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งนะ โอ้กินแม่งให้หมดทุกร้านเลยครับพี่ CJ รวยพอจะอุดหนุนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังบ้านไรเดอร์ดีกว่านะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้มีต้นไม้ขึ้นหนึ่งต้นครับโอ้โหมันเลือกแปลกมากเลยเนี่ยแล้วก็หลุมฮะหลุมที่รู้ๆกันอยู่นะฮะว่าพี่แกฝังอะไรเอาไว้นะฮะถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ติดตามในเนื้อเรื่องได้นะครับ ส่วนตรงนี้อะไรเนี่ย เขาทำที่กั้นไว้ทำไมวะเฮ้ย ตรงนี้ก็เดินได้เนี่ยกั้นทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมอันนี้คือรถของพี่แกนะฮะรถประจำเลยนะครับแล้วก็บ้าน CJ นะครับโอ้โหรู้สึกว่าสีมันจะดูจืดๆนะไม่ได้แบบมีสีอะไรที่แบบว่าฉูดฉาดมากนะครับอยู่แบบสไตล์ modern นะฮะโอ้โหสมชื่อ mod จริงๆ อ๋อเก็บตังค์สักนิดนะฮะลงรถ โอ้ลงรถมีรถด้วยนะครับ Infernus เนี่ยเป็นไง แล้วก็ฝาประตูลงรถเนี่ยจะทำมาจากไม้ด้วยนะโอ้โหพอดีว่าทำมาจากเหล็กพี่แกไม่ชอบนะทำจากไม้ไปเลย เดี๋ยวนี้ก็บ้านของเพื่อนบ้านนะฮะไม่รู้จักชื่อเลยบ้านใครก็ไม่รู้นะตั้งอยู่ข้างๆกันโอเคเดี๋ยวไปดูด้านบนสิด้านบนมีอะไรให้เราลองเล่นบ้าง เหมือนคราวที่แล้วฮะปีนดูบนบ้านสวีทฮะเจอตลาดนัดเฉยเลยเจอแบบงงๆอ๋อรอบนี้ไม่มีนะฮะรอบนี้มีเครื่องบินไฮด้าแทนไอ้เครื่องบินไฮด้าเนี่ยมันไม่ต้องใช้รันเวย์พุ่งก็ได้ใช่ไหมแบบมันลอยขึ้นเองก็น่าจะได้นะฮะไม่งั้นมันคงไม่เอาเครื่องบินมาไว้บนนี้นะฮะ โอ้โหสุดยอดโอ้ด้านหลังไม่มีชิงช้าสวรรค์แห่งความตายแล้วนะฮะ คราวที่แล้วนี่มีชิงช้าสวรรค์นะงงเลยมาได้ไง โอเคลงมาดูด้านล่างดีกว่านะครับ เฮ้ยตรงนี้โต๊ะสนุกแต่กูไม่เล่นกับมึงหรอกมึงยืนไปในนั้นแหละ เฮ้ยน้ำสไปซ์สพังหรือสไปซ์แต่กินได้ฮะเรียกสไปซ์แล้วกันมันเป็นมะนาวนะเลมอน อันนี้ตู้ arcade ครับเกมอะไรเนี่ยอวกาศเอเลี่ยน Go Go Space Monkey อ๋อไอเกมลิงไง มีจริงนะ Go Go Space Monkey เนี่ยเคยเห็นผ่านตาอยู่นะในช่อง YouTube ที่เขาทำจัดอันดับเกมนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะโอ้อันนี้กำแพงชวนพิศวง จับปืนหน่อยดิโอ้จับไม่ได้ใช้ปืนคนละชนิดกันอันนี้ใช้เป็นแบบ silencer นะฮะ โอเค โหกำแพงแม่งพิศวงจริงๆว่ะดูแล้วเหมือนแบบจะหลุดมิติเลยเฮ้ยแล้วใครเอาไอ้บ้านนี้ทำไมกำแพงมันแปลกๆวะเนี่ย โหกำแพงบ้านไม่ค่อย modern เลย อันนี้บ้านอะไรวะ DJOG ป่ะตรงนี้หลังนี้นะจำไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้เล่นนาน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสำรวจรอบๆดีกว่าเผื่อมันยังมีอย่างอื่นอีกนะครับที่เรายังตกสำรวจนะครับอันนี้ก็สำรวจไปหมดแล้วนะฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังมีอะไรหรือเปล่า จำได้ว่าเหมือนเคยเจอตลาดนัดอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้ว่าไอ้นี้มันใส่ตลาดนัดมาให้ไหมนะครับแต่ก็ไปสำรวจสักหน่อยนะไม่เสียหาย โอเค free running ไปดีกว่านะน่าจะไวกว่าหรือเปล่า กูว่าไม่น่าใช่แล้วแหละโอเคไปทางนี้กระโดดจุ๊บโอเค ไม่มีตลาดนัดแล้วนะครับคุณผู้ชม ปกติเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีตลาดนัดนะฮะรอบนี้ไม่มีตลาดนัดแล้วตลาดนัดไปไหน เฮ้ยใครเอาตลาดนัดกูไปเอาตลาดนัดกูคืนมา เอ๊ะนี่ปกติมันจะมีนะตลาดนัดแล้วก็มีลานจอดรถนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูนะสามารถย้อนดูได้คลิปไหนไม่รู้ไปหาดูเกี่ยวกับ Grove Street นะฮะในนั้นเนี่ยจะมี mod ตลาดนัดอยู่เคยทำไว้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละมั้งไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ mod ตัวนี้เนี่ยมันโชว์ modern ตรง Grove Street อย่างเดียวตรงบ้าน CJ นะครับ ถ้าถัดมาหลังจากนั้นแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Modern Grove Street ร่างที่1นะฮะจริงๆเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากเดี๋ยวจะจัดทำให้หมดทุกเวอร์ชันเลยแล้วกันนะครับเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ โอ้โหสุดยอดมากจริงๆเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม